ช่วงผู้หญิงชวนเมาส์
ผู้หญิงชวนเมาส์วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเมาส์ประเด็นร้อนค่ะ ของนักร้องสาวอย่างน้องซิลวี่เดอะสตาร์ 7นะคะ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยกำลังจับตาถึงความเปลี่ยนแปลงไปแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยกับลุคที่เปลี่ยนไปทั้งทรงผม แล้วก็รูปร่างที่ผอมเพรียวลงเยอะมากจนแทบจำกันไม่ได้นะคะทำให้หลายคนสงสัยค่ะว่า เอ๊ะเธอไปทำอะไรมาหรือว่ามีปัญหาอะไรในชีวิตหรือเปล่า ถึงเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ค่ะ โอ้โห เห็นภาพแล้วตะลึงไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะกับการเปลี่ยนแปลงแบบขนาดใหญ่ของน้องซิลวี่เดอะสตาร์ 7ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วพี่ว่าตกใจและเป็นเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนที่ชมอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าความอ้วนเป็นเรื่องชิวๆอ่ะ <laughs> การเปลี่ยนลุคเป็นเรื่องชิวๆน้องซิลวี่เนี่ยมีการเปลี่ยนลุคตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างอย่างเดียวมีทั้งทรงผมหน้าตาบุคลิกอะไรหลายอย่าง มันเริ่มมายังไงหลายคนสงสัยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้มีปัญหาค่ะแต่ว่า
ไม่มีอะไรในชีวิตนะคะ
ไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่าคือเราก็โตขึ้นด้วยแหละค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เราเข้ามาจาก The Star เนี่ยก็อายุ15ปีเข้ามาอยู่ในวงการได้แล้วก็เริ่มเห็นว่าคนในวงการเขาก็รูปร่างหน้าตาดีทุกคนเลยใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเปลี่ยนตัวเองได้ในเรื่องที่เราเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ อืม ดูแลตัวเองกันหมดเลยเนาะ เออ ค่ะค่ะ
ลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ
อืมเอาแค่เรื่องทรงผมนี่เปลี่ยนมากี่ทรงคะ
ค่ะก็เปลี่ยนมาประมาณ4ทรงค่ะเปลี่ยนทรงแรกเป็นตัดบ๊อบขึ้นมานิดนึงค่ะ
เปลี่ยนทรงบ๊อบเสร็จไปไหนต่อคะ
ก็ตัดขึ้นมาสั้น
เสร็จแล้วก็ยังไม่หยุดอีกมาเฉือนไถอย่างนี้เลยเกรียนเลยทรงนี้ได้แรงบันดาลใจอะไรมา
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่เป็นก่อนหน้านี้ค่ะมันจะด้วยความที่หนูเป็นผมอยากโศกใช่ไหมคะพอทำแล้วมันจะ
อ๋อ
ฟูๆหน่อย
ปู
<laughs> ก็เลยต้องไปตัดให้มันไถขึ้น
อืม แต่ว่าทรงนี้พี่ว่าก็เข้ากับน้องซิลวี่เนอะดูเปรี้ยวเท่เป็นมาดสาวอีกลุคหนึ่งนะคะคราวนี้มาถึงเรื่องที่สร้างความฮือฮาโดยเฉพาะในโลกของโซเชียลเกิดอะไรขึ้นถึงลุกขึ้นมาแบบว่าทำตัวเองให้ผอมลงขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็ด้วย ความหน้าที่การงานที่เราเข้ามาในสังคมนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าเออมันน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองทำดูแล้วปรากฏว่าทำแล้วมันโอเคค่ะมันแบบเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อครั้งแรกเลยที่เริ่มลดความอ้วนเนี่ยค่ะใช้วิธีอะไรบ้าง
ก็เริ่มจากการเปลี่ยนการวิธีการกินก่อนเราก็จะงดแป้งลงมาแล้วก็มาออกกำลังกายมากขึ้นจาก
ค่ะ ออกด้วยวิธีไหนคะ
ออกด้วยวิธีไปเข้าฟิตเนสค่ะช่วงแรกๆเนี่ยจะมีเทรนเนอร์เลยค่ะบางวันก็ burn ถึง1,000แคลอรี่เลยฟิตเนสมาเรื่อยๆจน
ค่ะ
ร่างกายก็น้ำหนักก็ลดลงแล้วก็ร่างกายก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแต่มันก็กลายเป็นกล้ามเนื้อชั่งน้ำหนักเนี่ยก็บางทีก็ไม่ลงเพราะมันกลายเป็นกล้ามเนื้อมันหนักกล้ามเนื้อใช่ค่ะและล่าสุดค่ะก็ได้เจอกับสถาบันลดน้ำหนัก
ค่ะ อืม กล้ามเนื้อหนักกว่าไขมัน อืม
แล้วเขาก็ได้เป็นผู้ช่วยดูแลเรื่องรูปร่างหน้าตาให้เราด้วยค่ะ
อ๋อแล้วช่วยซิลวี่ได้มากแค่ไหนคะ
ก็ช่วยลดในส่วนที่เราต้องการจะลดแต่มันลดไม่ได้เพราะว่าฟิตเนสเนี่ยมันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
นวัตกรรมนี้จะทำให้มันกระชับและสลายไขมันได้ง่ายกว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันจำเพาะส่วนได้ด้วย
ส่วนที่ได้ผลกับซิลวี่เป็นส่วนไหนบ้างยังไงบ้าง
น่าจะเป็นช่วงตัวค่ะ ช่วงตัวแล้วก็ช่วงแขน ตอนนี้จาก 80 ลงไปเป็น 60 ค่ะ
โอ้โหเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนลุคไปแบบนี้นะคะทุกวันนี้รู้สึกยังไงกับตัวเองบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกอย่างแรกเลยก็ภูมิใจก่อนว่าแบบเฮ้ยเราก็ทำได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคล่องตัวมากขึ้น
ค่ะ
ทำอะไรก็ง่ายขึ้น
วันนี้เคลียร์กันชัดๆถึงที่มาของการเปลี่ยนลุคของสาวซิลวี่ไปแล้วเลยขอเอาใจสาวๆต่อยอดกับเคล็ดลับการลดหุ่นที่สาวซิลวี่พูดถึงเป็นความรู้กันค่ะ
และตอนนี้นะคะสอนอยู่กับคุณนยนาพลโรมผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทราบว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณซิลวี่เลย
ใช่ค่ะ
อยากมาขอความรู้นิดนึงค่ะคือทราบว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะนวัตกรรมใหม่ๆในการต่อสู้กับเรื่องรูปร่างมีเยอะมากเลย
ค่ะ
อยากทราบว่าปัจจุบันมีอะไรที่ปลอดภัยแต่ดีๆบ้างไหมคะ
ค่ะ จริงๆ นวัตกรรมเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดที่คุณซิวี่กล่าวถึงเนี่ยจะมีอยู่ 2 เทคนิคด้วยกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นเทคนิคแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าตัว Fat Expeller จะเป็นการทำงานโดยระบบคลื่นอัลตราซาวด์ระบบ cavitation ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มฟองอากาศในชั้นไขมัน ก็จะ drain ออกมาในรูปของระบบของเสียของร่างกายง่ายๆ ก็เหงื่อปัสสาวะก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งซึ่งใช้ควบคู่กันจะเห็นผลได้ดีมากนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่า Trio Slim ก็คือจะช่วยในเรื่องของการใช้สุญญากาศ สุญญากาศเนี่ยจะช่วยให้ชั้นไขมันใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยอ่อนตัว
อ๋อ
เป็นโมเลกุลที่เล็กลง แล้วก็ขั้นตอนที่
ค่ะ
2 ก็จะเป็นการใช้คลื่นอินฟราเรดเพิ่มอุณหภูมิความร้อนใต้ชั้นไขมัน
ค่ะ
พออุณหภูมิในชั้นไขมันสูงขึ้นเนี่ยการเผาผลาญการทำงานของไขมันจะทำงานมากกว่าปกติถึง 2 เท่า ขั้นตอนที่3เนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นผู้บำบัดก็คือจะเป็นแสงมาเจนต้าช่วยในลักษณะที่ผิวเปลือกส้ม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทำให้ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ
อ๋อ
ซึ่งเทคนิคที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเทคนิคเดียวกันที่ได้ให้คำปรึกษากับคุณซิวี่ไปด้วยนะคะ แล้วก็โดยไลฟ์สไตล์เนี่ยคุณมีเวลาน้อยนะคะ แล้วก็ต้องการเห็นผลระยะเวลาอันสั้นก็เลยแนะนำเป็นเทคนิค 2 เทคนิคที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ
เอาละค่ะนี่เป็นเรื่องราวของนวัตกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในยุคนี้แต่เป็นเรื่องของผู้บริโภคที่ต้องศึกษานะคะแล้วก็หาวิธีที่ได้ผลแต่ปลอดภัยด้วยสิ่งนี้สำคัญเพราะฉะนั้นก็ต้องถามผู้เชี่ยวชาญแบบนี้เยอะๆก่อนที่จะทำอะไรกันวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนยนานะคะผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันคริสตี้ฟรองก์นะคะขอบพระคุณค่ะ โอ้โหฟังแล้วเนี่ยรู้เลยนะคะว่าทำไมน้องซิลวี่ถึงได้เปลี่ยนลุคตัวเองได้น่าตะลึงขนาดนี้เพราะบางทีพอมีตัวช่วยดีๆที่โดนปัญหาตรงๆปุ๊บมันพลิกเปลี่ยนไปทันใดอย่างนี้เลยนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่อยากได้ข้อมูลเป็นความรู้ในเรื่องนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามไปได้ค่ะที่ 02536 นะคะ 7110 ค่ะและ 086 นะคะ 355 733 ค่ะ เดี๋ยวให้น้องซิลวี่ช่วยทิ้งบอกต่อแรงบันดาลใจนิดนึงสำหรับใครที่ชมอยู่ และอาจจะมีความฝันอะไรในชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
สร้างกำลังใจหรือแรงบันดาลใจยังไงดีคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วก็
อืม
หาที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็คิดว่าอะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยพอเราคิดว่าไม่ได้ปุ๊บมันคือเป็นการไปดักตัวเองก่อนแล้วแล้วก็
อืม
สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองและหาอะไรที่ตัวเองเนี่ยคิดว่าเหมาะกับตัวเองมากที่สุดค่ะ
ค่ะ เรียกว่าทุกความฝันทุกสิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เรื่องของการประกวดนะคะเดอะสตาร์ไปจนถึงเรื่องของการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนรูปร่างใครจะคิดว่าเด็กสาวที่เคยแบบแก้มยุ้ยเนาะร่างท้วมเสียงทรงพลัง
ค่ะ
กลายเปลี่ยนลุคมาเป็นสาวร่างเพรียวเท่เก๋เปรี้ยวมาดเฉียวขนาดนี้เนาะวันนี้ขอบคุณน้องซิลวี่นะคะ มาบอกต่อเรื่องราวของแรงบันดาลใจรวมทั้งมาเผยเรื่องของเคล็ดลับในการเปลี่ยนลุคตัวเองที่หลายคนสงสัยให้ได้ฟังกันชัดๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ